สวัสดีครับนี่ก็คือดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นยังไงนะครับมาดูดาวย้ายของเดือนนี้กันเลยครับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้มีดาวย้ายทั้งหมด2ดวงด้วยกันนะครับก็คือดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ดาวศุกร์จะย้ายในวันที่9พฤศจิกายนนะครับจะอยู่ไปจนถึงวันที่5ธันวาคมเลยดาวศุกร์จะย้ายจากช่องครอบครัวเข้าสู่ช่องบริวารดาวศุกร์ของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการงานนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับผู้คนสังคมด้วยฉะนั้นในเดือนนี้นะครับตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีงานใหม่ๆเกิดขึ้นได้พบปะผู้คนใหม่ๆมีเพื่อนใหม่ได้รู้จักคนใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับในเดือนนี้ถือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ค่อนข้างมีโชคนะเพราะว่าในเรือนบริวารเนี่ยนะครับตามภาษาโบราณแล้วเขาเรียกว่าปุตตะปุตตะก็คือบริวารแล้วความโชคดีด้วยแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆฉะนั้นแล้วตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้ผมมองว่าค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วดาวต่างๆในหลายๆดวงก็ตกอยู่ในจุดที่ดีด้วยโดยเฉพาะใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างภาษานะครับผมมองว่าดาวส่งผลดีนะดาวศุกร์ส่งผลดีโดยเฉพาะถ้าในช่องบริวารของคุณมีดาวที่ดีอยู่ด้วยอย่างเช่นถ้าคุณมีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับหรือหมายเลข1ดาวอาทิตย์จะหนุนด้านความโดดเด่นฉะนั้นตัวของคุณในเดือนนี้ก็จะมีความโดดเด่นรวมถึงตามพื้นดวงแล้วดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้คุณก็จะมีบริวารหรือลูกหรือความโชคดีต่างๆค่อนข้างดีเลยก็จะมีบริวารที่โดดเด่นด้วยนะครับแต่ถ้าคุณมีหมายเลข7อยู่ตรงนี้ไม่ค่อยดีแล้วนะครับเพราะว่าหมายเลข7เป็นดาวคู่ศัตรูกับหมายเลข6ทำให้คุณจะมีเรื่องปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องบริวารนี่แหละรวมถึงบริวารทำให้คุณหนักใจด้วยทำให้คุณเป็นทุกข์หรืออาจจะเป็นลูกที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ได้เช่นเดียวกันฉะนั้นคุณต้องไปดูนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ตรงนี้ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณมีดาวอะไรอยู่คุณสามารถแอดไลน์ @ซินแส ZINZAE ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ใส่โค้ดเชิญ456เพื่อใช้งานฟรี30วันต้องบอกเลยว่าใช้ฟรี30วันนะครับคุณไม่เสียเงินอะไรเลยนะหลังจาก30วันถ้าคุณไม่ใช้คุณก็ปล่อยไว้เฉยๆไม่มีการเสียเงินนะครับแล้วเข้าไปเนี่ยมันก็เอาแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเท่านั้นนะครับแล้วก็ผูกดวงคุณก็ได้ใช้ฟรีเลยถ้าคุณอยากจะใช้ต่อคุณสามารถเติมเงินได้หรือแชร์ให้คนอื่นได้ใช้นะครับคุณก็จะได้วันมาฟรีๆก็ไม่มีการเสียเงินนะครับใช่ไปลองใช้ดูนะรับรองว่าเป็นระบบที่ปลอดภัยมากๆนะครับมันเป็นระบบใน LINE เท่านั้นเองไม่ได้แบบต้องลงแอปต้องลงอะไรเลยนะมันเป็น LINE นั่นแหละซึ่งคุณก็จะได้แอดไลน์แล้วก็มันก็จะมีระบบใน LINE ให้ใช้อยู่ในนั้นนะครับไปลองใช้ดูนะครับดาวดวงต่อไปที่จะย้ายก็คือดาวอาทิตย์หรือหมายเลข1ดาวอาทิตย์จะย้ายจากช่องสังคมเข้าสู่ช่องครอบครัวฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยคุณจะค่อนข้างเรียกว่ามีความมั่นคงเลยนะดีนะครับแล้วก็มีความโดดเด่นในครอบครัวด้วยคุณจะได้เป็นผู้นำนะครับใครๆก็เกรงใจคุณในบ้านนะโดยเฉพาะถ้าคุณมีหมายเลข5อยู่ตรงนี้นะครับหมายเลข5เนี่ยถือว่าเป็นผู้ใหญ่ก็จะมีผู้ใหญ่หนุนนำผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณนะครับแต่ถ้าคุณมีหมายเลข5อยู่ตรงนี้มักจะต้องไกลบ้านไกลถิ่นเกิดหรือต้องห่างจากครอบครัวได้เช่นเดียวกันนะลองไปดูนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ตรงนี้นะครับดาวอาทิตย์ยังเปรียบเหมือนดาวประจำเรือนตัวของคุณเองนะเป็นตัวคุณเองนี่แหละชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะมีดาวอาทิตย์หรือหมายเลข1เป็นดาวประจำตัวเองอยู่แล้วทำให้เป็นคนที่ค่อนข้างมีพลังอำนาจนะครับมีความคิดเป็นของตัวเองมีความเป็นผู้นำฉะนั้นแล้วดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าสร้างความมั่นคงสร้าง ความเป็นปึกแผ่นให้ตัวของคุณเลยนะแต่ดาวอาทิตย์มันอยู่แค่เดือนเดียวนะครับฉะนั้นแล้วต้องไปดูว่าตามพื้นดวงของคุณเนี่ยมีดาวอะไรที่มันอยู่ตามช่องต่างๆดีแค่ไหนก็ลองไปใช้ไลน์ซินแสตัวนี้ดูนะครับหรือถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถเข้าไปดูที่ช่องหมอดูลึกลับตรงนี้ได้นะครับสามารถ search ในช่อง YouTube ได้เลยนะครับแล้วก็ search ช่องหมอดูลึกลับนะฮะอันนั้นก็จะเป็นช่องส่วนตัวของผมนะครับรับดูดวงส่วนตัวส่วนช่องนี้นะครับไม่ได้รับดูดวงนะครับลองไปดูตรงนั้นได้ซึ่งจะมีคลิปน้อยมากนะครับมีคลิปแค่ลัคนาเมษเท่านั้นเองนะครับแต่คุณสามารถไปดูรีวิวใต้คลิปลัคนาเมษได้นะครับว่าดูดวงส่วนตัวแล้วแม่นและตรงแค่ไหนนะครับแล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไปครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สวัสดีครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีดาวอะไรอยู่ด้านในสามารถไปผูกดวงที่นี่นะครับ add ไลน์นะครับ @ZINZAE นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มผูกดวงใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่โค้ดเชิญ456เพื่อใช้งานฟรี30วันนะครับใช้แค่30วันก็ได้นะครับหลังจากนั้นไม่ใช้เนี่ยมันจะไม่มีการเก็บเงินอะไรคุณทั้งสิ้นนะครับระบบก็จะหยุดการแจ้งเตือนนะครับแต่ในระหว่าง30วันนะครับเวลาดาวย้ายมันจะมีดาวเด้งเข้าไปตึ้งแล้วคุณก็สามารถที่จะไปกดอ่านดวงของคุณโดยเฉพาะเลยไม่ใช่ว่าคุณมันไม่เหมือนกับคุณมาฟังในช่อง YouTube นี้นะครับคุณจะได้เห็นรายละเอียดที่อยู่ด้านในนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ทั้ง10ดวงและ10ดวงเนี่ยเดือนนี้ดาวอะไรมันย้ายบ้างนะครับแล้วมันจะเกิดผลอะไรกับคุณถ้าเกิดผลดีคุณก็ดีนะคุณอาจจะไปทำบุญเสริมเพิ่มบารมีให้ตัวเองได้ดีขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้ามันเกิดผลไม่ดีนะครับคุณก็สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ระวังตัวได้ดวงนะครับมันคือพลังงานที่เอื้อหรือเขาเรียกว่าเอื้อให้เกิดสิ่งนั้นๆนะฮะแต่ว่ามันจะเกิดไม่เกิดมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองถ้าคุณไม่รู้ดวงนะครับคุณก็ทำไปตามพลังงานของดวงดาวโดยที่คุณไม่รู้ตัวแต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้วนะครับคุณไม่ทำไปตามพลังงานที่มันเอื้อให้เกิดชีวิตคุณก็จะไม่พบกับสิ่งที่มันส่งผลเสียคุณนั่นเองนะครับก็ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติถ้าคุณแชร์ต่อๆเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงินแล้วก็ใช้ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100%เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add ไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา